สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสบายดีกันใช่ไหม วันนี้เราไม่ทำอาหารนะ เราจะไปกินข้างนอก ไปกับลูกชาย เอ่อ เดี๋ยวเขาจะมารับละ โอเค ไปกัน ก่อนไปก็แต่งตัวให้เรียบร้อยมิดชิดก่อนเนาะ ทุกสถานที่ทุกหนทุกแห่งถ้าจะเข้าไปในที่ที่มีคนก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิกันก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยมาบริกรเขาก็ชี้ไปที่ลิฟต์ค่ะ นี่เราขึ้นลิฟต์กันค่ะ โอเคก็ขึ้นนี่มีบันไดด้วย แล้วก็นี่ขึ้นไปชั้นบนแล้วนะคะ เนี่ยห้องอาหารที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นห้องๆของใครของมัน คือครอบครัวไหนก็ครอบครัวนั้น แล้วบริกรเขาก็จะเอาเมนูมาให้ แล้วก็ พอเสร็จแล้วเขาก็จะเอาฉากบังตามากั้นให้เรา คือมีความเนี่ยความเป็นส่วนตัวของคนที่อยู่ที่ซาอุ ที่เราเคยพูด
โดยเฉพาะเมืองที่เราอยู่เนี่ยนะ ยังเคร่งครัดกันอยู่
เขาจะไม่มีการเห็นกันเลยนี่คือฉากบังตานะคะ เนี่ยถ้าพอเรานั่งแล้วก็จะมีฉากบังตากั้นนี่ นี่ก็กำลังเลือกเมนูกันอยู่ สั่งเสร็จก็นั่งรอกันแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะชายน้อย นี่คนรอนี่ลูกสะใภ้กับแม่รอกันแป๊บหนึ่ง ก็สั่งอาหารไปคนละอย่างก็พอแล้วเพราะว่ามันก็ดึกแล้ว ก็แค่ว่าได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้านแค่นั้นเอง จะอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่มีใครมาแล้วถึงจะเปิดหน้ากินได้ เนี่ยค่ะมาแล้วค่ะ ก็กินก็สั่งคนกันแค่คนละเมนู แล้วก็ชายน้อยสั่งซี่โครงอบพริกไทยดำ ลูกสะใภ้สั่งกุ้ง แม่ก็สั่งไก่สลัด แค่นั้นแหละค่ะ กินไม่หมด สุดท้ายก็ เอ่อ เอากลับบ้านมาให้ลูกน้อง กินกันแค่นิดๆหน่อยๆ ลูกสะใภ้ก็จ้วงแต่มันทอด แม่ก็จ้วงแต่สลัด แค่นั้นลูกชายกิน ก็ตักแบ่ง ตัดแบ่งมา แล้วก็ไม่มีใครกิน เนื้อ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วด้วย โอเคเนาะ ว่าเนี่ยจะได้เห็นว่าไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่ คือจะออกจากบ้านไปเราก็ ต้องปิดหน้าปิดตา ถึง ถึงแม้ว่าจะไปกับครอบครัวก็แล้วแต่ จะไม่มีการเปิดหน้าเปิดตากันเลยนะคะ แต่ว่าอ่ามันก็เป็น อ่าส่วนมากเมืองหลวงเขาก็เปิดกันแล้วล่ะ แต่ว่า อ่าลูกเราอ่ะไม่ได้ เขายังเคร่งอยู่ อ่าเรื่องศาสนานะ อ่าแต่ว่า เราก็โอเคอยู่นะ เพราะว่า ถือซะว่าลูกเราก็จะได้อ่า รักษาเอาไว้กับความว่าเคร่งครัดศาสนาน่ะมันดี ถ้าเขาปล่อยปละละเลยตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวลูกเต้าเขาหลานเขาก็จะหย่อนยานในเรื่องของศาสนา เวลาอยู่บ้านอะไรยังไงก็ได้หมด จะใส่ขาสั้น จะใส่ชอร์ตใส่อะไรได้หมด จะใส่แขนกุดได้หมด แต่จะออกจากบ้านคุณต้องปิดหมด เนี่ย คือ เราก็รับได้นะ สบายสบายไม่เป็นไร ตรงกันข้ามในเมื่อเวลาเราจะออกจากบ้าน ถ้าเราอยู่ในอบายเราจะรู้สึกอบอุ่นและ ปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยอ่ะ เหมือนกับว่ามีได้รับการดูแลอะไรประมาณนั้นน่ะนะ เราก็มีความสุขดีกับการที่ว่าอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะถูกบังคับหรืออะไร ด้วยความเต็มใจ
เราอยู่อย่างให้เกียรติศาสนาและเคารพสถานที่ เคารพวัฒนธรรมของบ้านเมืองที่เราได้มาอาศัยอยู่ คือเราไม่คิดอะไรมากมันก็ดีไปอย่างนะ เราคิดซะว่าที่เราได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าท่านได้ขีดเส้นให้เรามาแล้ว มื้อนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไป ถ่ายไปกินที่ร้านสไตล์อินเดียบ้าง หรือสไตล์อาหรับบ้างให้ดูกันเนาะ แต่ว่าส่วนมากร้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็นห้องๆแยก คือถ้าไปแบบครอบครัวใหญ่เขาก็จะแนะนำห้องใหญ่ให้ก็ประมาณนี้ค่ะ เหมือนบ้านเราที่ว่าถ้าไปครอบครัวใหญ่ก็ให้โต๊ะใหญ่ ครอบครัวเล็กก็โต๊ะเล็ก ไปกัน สองคนถึงสี่คนก็เป็นห้องๆแบบที่เรานั่งนี่แหละค่ะ จะเป็นร้านบุฟเฟ่ก็มีนะคะ แต่เราไม่ชอบไป
แต่ละร้านนี่ที่โล่งๆก็มีนะ ที่เขามีไว้สำหรับผู้ชายพวกวัยรุ่น
ก็โอเคเนาะ ดูกันแค่นี้ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ